วันนี้เวลา 17:39 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูรสิริวิบูลราชกุมารไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2567 ณ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเป็นวัดที่ 6จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินณพระอุโบสถเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภกซึ่งในปัจจุบันราชอาณาจักรไทยมีพระอารามหลวงทั้งสิ้น 189 พระอารามปัจจุบันทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แบ่งพระกฐินเป็น4ประเภทคือพระกฐินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เองพระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จแทนพระองค์พระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระอนุวงศ์ราชสกุลหรือองคมนตรีเชิญไปทอดและพระกฐินพระราชทานที่ส่วนราชการองค์กรหรือบุคคลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตรับพระราชทานเชิญไปทอดถวาย ทั้งนี้พระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินคือการยกผ้าพระกฐินให้แด่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งซึ่งอยู่จำพรรษาภายในวัดจนครบ3 เดือนโดยไม่เจาะจงผู้รับตามพระวินัยบัญญัติซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามโบราณราชประเพณีอันเป็นการเสริมกำลังค้ำจุนรากฐานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงเข้มแข็ง สำหรับวัดพระพุทธบาทเป็นพระอารามหลวงแห่งที่ 6 ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินประจำปี 2567 ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษชนิดราชวรมหาวิหารสร้างขึ้นเมื่อปี 2167 ในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยาพระอารามแบ่งออกเป็น2เขตเพื่อความสะดวกในการดูแลรักษาคือเขตพุทธาวาสเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบาทพระอุโบสถและปูชนียสถานอื่นๆที่อยู่บนไหล่เขาตลอดลงมาถึงเชิงเขา ส่วนเขตสังฆาวาสเป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์และสามเณร ศาลาการประเรียนตั้งอยู่ที่บริเวณพื้นดินติดกับเขตพุทธาวาสทั้งสองเขตมีกำแพงล้อมรอบเป็นสัดส่วนมีถนนขั้นกลางระหว่างเขต ปัจจุบันมีพระธรรมปิฎกเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา 33 รูปและสามเณรจำพรรษา 4 รูป และจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระมกุฏพันธนเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระมกุฏพันธนเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างและยกยอดพระมณฑปตกแต่งพระมณฑปใหญ่และพระมณฑปน้อยให้งดงามรวมทั้งทรงเปลี่ยนแผ่นเงินปูพื้นเป็นเสื่อเงินและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระมกุฏพันธนะเจดีย์ และจากนั้นทรงพระดำเนินเข้าพระมณฑปรอยพระพุทธบาททรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะรอยพระพุทธบาทซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่ประทับบนแผ่นหินเหนือเขาสุวรรณบรรพตโดยเป็นรอยพระพุทธบาทตามลักษณะ108ประการสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างมณฑปชั่วคราวครอบรอยพระพุทธบาทไว้เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสประกอบด้วยเครื่องยอดรูปปราสาท7ชั้นด้านนอกปิดทองประดับกระจกเป็นรูปเทพนมพุ่มข้าวบิน นอกจากนี้ทางขึ้นพระมณฑปยังมีเอกลักษณ์อันงดงามโดยลักษณะเป็นบันไดนาค3สายซึ่งหมายถึงบันไดเงินบันไดทองและบันไดแก้วที่ทอดลงจากสวรรค์หัวนาคที่เชิงบันไดหล่อด้วยทองสำริดเป็นนาค5เศียรบริเวณรอบพระมณฑปมีระฆังแขวนเรียงรายเพื่อให้ผู้ที่มานมัสการได้ตีแผ่ส่วนกุศลแก่เพื่อนทั้งหลายส่วนพระอุโบสถและพระวิหารต่างๆที่อยู่รายรอบล้วนสร้างตามศิลปกรรมแบบกรุงศรีอยุธยาผสมผสานกับกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์เปลี่ยนเครื่องยอดใหม่และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกพระจุลมงกุฎสวมยอดพระมณฑปและสมโภชพระพุทธบาทเมื่อปี 2495 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกพระจุลมงกุฎและสมโภชพระพุทธบาทอีกครั้งเมื่อปี 2542